สวัสดีครับท่านสุภาพบุรุษสุภาพสตรีผมชื่ออเล็กผมทำงานอยู่เมืองไทย วันนี้ผมต้องการมาทำความเข้าใจเรื่องทอง เพราะทุกวันนี้ราคาทอง ขึ้นลงอยู่ไม่คงที่ ผมมีวิธีสร้างกำไรจากทองคำ ไม่ใช่ดอกเบี้ย ไม่ใช่การเสี่ยงโชค ไม่ใช่เกม แต่ทำได้จริงๆ จากทองคำที่คุณมี และเรามี ทำไมต้องเป็นทอง เพราะทองเป็นโลหะตำนานของกษัตริย์ ทุกยุคทุกสมัย คนรู้จักทองคำมานานกว่า 5,000 ปี และคนส่วนใหญ่ซื้อและขายทองโดยไม่ได้คิดอะไร ทุกคนชอบทองและอยากมีทองเป็นของตัวเอง ทองเปรียบเสมือนตัวแทนของความสำเร็จ ซึ่งเป็นรางวัลให้กับชีวิตของตัวเอง เพราะทุกคนรู้ว่าราคาทองคำจะสูงขึ้นทุกปี จากประสบการณ์ที่ผมได้ทำงานในบริษัทนี้มาเป็นเวลา 5 ปี ผมซื้อและขายทองคำมากกว่า 5,000 กิโลกรัม และทำเงินได้มากกว่า 220 ล้านยูโร ตอนนี้บริษัทจ่ายเงินโบนัสให้กับพนักงานเดือนละ 40 ล้านยูโรต่อเดือน เป็นเงินก้อนใหญ่มากครับ และที่ผมพูดมา ทุกอย่างนี้เป็นเรื่องจริง ผมทำงานกับแมกกาซีน Global InterGold ผ่านทางอินเทอร์เน็ต ทำได้ทุกที่มีอินเทอร์เน็ต บริษัทเปิดตัวเมื่อปี 2010 และตอนนี้ได้ร่วมกับบริษัทใหญ่ของประเทศอังกฤษชื่อ Go iGold มีสำนักงานตั้งอยู่ที่ลอนดอนและซูริก มีลูกค้า จากทางอินเทอร์เน็ตมากกว่า 1 ล้านคนจาก 200 ประเทศทั่วโลก บริษัทมีความรู้ในเรื่องทองและเชี่ยวชาญในเรื่องทองเป็นอย่างมาก และมีความเชี่ยวชาญในเรื่องการค้าระหว่างประเทศ เรื่องทองเป็นอย่างดี และเป็นทองคำบริสุทธิ์ 999.9% ทองคำนี้มาจากประเทศออสเตรเลีย ประเทศเยอรมนี ประเทศออสเตรีย ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ทองทุกก้อนมีเบอร์และมีกล่องบรรจุพิเศษ ได้รับรองจาก สมาคมค้าทองตลาดทองลอนดอน LBMA ถ้าคุณอยากมีรายได้ที่มาก เราชวนคุณมาทำงานร่วมกับเรา ทำไม่ยากแค่คุณมีเวลาใช้อินเทอร์เน็ตและมีเวลาออกไปพบ เพื่อน หรือลูกค้า ตัวอย่างเช่นคุณทำงาน 5 วัน คุณจะได้รับค่าตอบแทน 12,000 ยูโร และถ้าคุณทำงานทั้งเดือนคุณก็จะได้รับ เงิน ประมาณ 50,000 ถึง 80,000 ยูโร ไม่จำกัดรายได้ขึ้นอยู่คุณทำมากหรือน้อย และถ้าคุณสนใจทำงานร่วมกับเรา ผมจะบอกถึงวิธีการเข้าร่วมกับเรา ตอนนี้ผมจะอธิบายการทำงานและ ทำเงิน 5,950 ยูโร บริษัท Global InterGold นำเสนอทางเลือกให้คุณดังต่อไปนี้ครับ เป็นงานประชาสัมพันธ์และนำเสนอสินค้าของบริษัท และถ้าคุณแนะนำมาได้มากคุณก็จะได้มาก คุณตกลงทำงานร่วมกับเรา สั่งซื้อทองคำ1ชุดเป็นเงิน 7,000 ยูโร คุณจะจ่ายเราด้วยการโอนเงินเข้าบัญชี หรือจ่ายผ่านบัตรเครดิต ได้ทุกธนาคาร คุณจ่าย ครั้งแรกในราคาเต็มและหาลูกค้าเพิ่มคุณก็จะได้ โบนัสเพิ่ม หรือถ้าคุณไม่มี 7,000 ยูโร คุณก็จ่ายแค่ 15% ของ 7,000 ยูโร จะอยู่ที่ 1,050 ยูโร สำหรับส่วนที่เหลือ 5,950 ยูโร คุณก็แนะนำให้เพื่อนมาซื้อ ถ้าคุณพาเพื่อนมาได้1คนคุณ ซื้อ1ชุด คุณก็จะได้ 15% ถ้าคุณหามาได้6คน คุณก็จะเป็นเจ้าของ ทอง1ชุด และทำได้มากกว่าคุณก็จะได้เพิ่มไปอีก ถ้าคุณทำได้1ชุด คุณก็จะมีกำไรอยู่ที่ 4,900 ยูโร ถ้าคุณต้องการเงินคุณก็แค่เพียงขายทองคำของคุณ และถ้าคุณอยากได้กำไรเพิ่ม คุณก็สามารถรอจนกว่าทองราคาจะสูงขึ้นก็ได้แล้วค่อยขายออกไป ที่ผมอธิบายมาทั้งหมดนี้คุณพอจะเข้าใจไหมครับ ถ้าคุณขายทอง คำถามคุณจะขายทองยังไง คุณสามารถขายทองให้กับธนาคารหรือร้านทองผ่านทางอินเทอร์เน็ต รับรองความปลอดภัยสูง ทองทุกชุดมีใบรับรองที่ได้มาตรฐานทั่วโลกยอมรับและทองของคุณ จะถูกเก็บไว้อย่างดีปลอดภัยในธนาคารที่ซูริกสวิตเซอร์แลนด์ และมีประกันภัยของธนาคาร ถ้ากรณีเกิดความเสียหายทางธนาคารจะรับผิดชอบเต็ม 100% และคุณสามารถเก็บทองของคุณไว้ในธนาคารนานเท่าไหร่ก็ได้ เพียงคุณจ่าย 0.1% ของมูลค่า ของทองคำตัวอย่างเช่น 1 ชุดราคา 7,000 ยูโร คุณจ่ายเพียงแค่ 7 ยูโรต่อเดือน บริษัท Global InterGold เป็นบริษัท ที่ทันสมัยและทำตามกฎหมาย การค้าของยูโร ถ้าคุณแนะนำลูกค้าได้มาก คุณก็จะได้รับโบนัสเพิ่มจากการทำงานของคุณและถ้าคุณ ทำงาน ผ่านโบนัสผ่านโปรแกรม ของบริษัทคุณก็ จะได้รับโบนัสมากคุณสามารถที่จะซื้อบ้านซื้อรถใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบาย มีบางคนถามว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะได้ตังค่าตอบแทน ขอตอบตรงนี้เลยนะครับว่า คุณใช้เวลาเพียงวันเดียว นี่ไม่ใช่เรื่องตลก ไม่ใช่คุณนอนหลับฝันแต่เป็นเรื่องจริง เพียงแค่คุณ เป็นคนขยันหาลูกค้าไม่หยุด แค่นี้ก็เป็นจริงได้ บางคนบอกว่าเป็นงานที่ดีแต่ผมไม่มีตังค์ 1,050 ยูโรจะทำยังไงดี ไม่เป็นไรครับคุณสามารถทำได้โดยที่คุณไม่ต้องมีตังค์ 1,050 ยูโรเพียงคุณมีแค่375 ยูโร นี่เป็นชุดเล็ก ผมขอพูดถึงความได้เปรียบ หลักประกันธุรกิจเรื่องทองคำเข้าใจได้ง่าย และทำ ง่ายเพียงคุณมีเงิน ทุนเล็กน้อยก็ทำได้ คุณทำงานเกี่ยวกับทองคำ เป็นที่รู้จักกันทั่วโลก เพราะถ้าคุณ ทำ เกี่ยวกับเครื่องอุปโภคบริโภคอย่างอื่นในปีต่อไปก็ จะมีราคาลดลงและถ้าเป็นทองคำจะไม่มีวันถูกเหมือนสิ่งของอื่นๆและอีกอย่างที่คุณ ไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างใครไม่จำเป็นต้องมีออฟฟิศ ไม่จำเป็นต้องทำงานอยู่กับที่ คุณเป็นนายของตัวคุณเองขอเพียงแค่คุณมีอินเทอร์เน็ตมีเวลาออกไปหาลูกค้า คุณก็สามารถที่จะทำงานได้ หลักประกันของทองคำไม่เหมือนสกุลเงินไม่เหมือนกับสิ่งของอื่น จะมีความเสี่ยงสูงแต่สำหรับทองคำทุกคนอยากมีเก็บไว้ ถ้าเป็นทองคำแท่งด้วยแล้วราคาก็มีแต่จะเพิ่มขึ้น หลักประกันอีกอย่างหนึ่งคือถ้าคุณอยู่ในประเทศที่คุณไม่สามารถ เอาทองออกมาขายได้คุณก็สามารถขายทอง คืนให้กับบริษัททางอินเทอร์เน็ต เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคุณและถ้าคุณไม่ ได้ตัดสินใจสั่งซื้อทองไปแล้วและคุณเกิดการเปลี่ยนใจคุณก็สามารถที่จะ เลิกได้ภายใน2 สัปดาห์หลังจากการสั่งซื้อ และได้รับเงินคืนกลับมา 100% เต็ม เพราะเราไม่ได้เอาเงินของคุณไปหมุน ไม่ได้เอาเงินของคุณไปทำธุรกิจอย่างอื่นบางครั้งมีคำถามว่า คุณมีทองคำพอที่จะให้ลูกค้าหรือ คำตอบคือ ใช่เรามีทองคำพอสำหรับให้ลูกค้า เมื่อคุณทำความเข้าใจกับทองและการทำงานของเราแล้ว ผมสัญญาว่าผมจะสอนและแนะนำคุณ ถ้าคุณ มีทองชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดี และคุณ รอบข้างคุณก็จะให้ความนับถือ และจะรวยขึ้นภายในพริบตา ทองมีมูลค่ามากกว่าเงิน